สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ นอกจากจะรับซื้อเหรียญแล้วนะครับ ก็ยังเป็นช่องที่ แนะนำเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญนะครับ แล้วก็ อัปเดตข่าวสาร วงการเหรียญวงการธนบัตรข่าวในกลุ่มซื้อขายต่างๆนะครับ แต่หลักๆแล้วก็คือจะรับซื้อเหรียญมากกว่านะครับ สำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการที่ทางช่องรับซื้อนะครับ เน้นนะครับ ขอรับเฉพาะเหรียญที่ทางช่องผมรับซื้อเท่านั้น รายการเหรียญที่ช่องอื่นๆทำคลิปออกมานะครับ แล้วก็ท่านติดต่อช่องเหล่านั้นไม่ได้ ช่องผมไม่ได้รับซื้อนะครับ อยากขายช่องผมก็ดูคลิป รายการที่ผมรับซื้อนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ เน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ไลน์ ID 095 412 4443 แล้วก็อีก1 ไลน์ ID saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับ ผมจะทยอยตอบกลับนะครับ ช่วงนี้ข้อความเข้ามาเยอะนะครับ ก็ ผมจะทยอยตอบกลับทุกๆท่านนะครับ บางท่านก็ ยังไม่ได้ตอบกลับเลยนะครับ 2-3 วันแล้วนะครับ ก็อดใจรอนิดนึงนะครับ ผมไม่มีทีมงาน ผมทำช่องนี้คนเดียวนะครับ แล้วก็ทั้งรับซื้อแล้วก็ทั้งขายด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาดูเหรียญนะครับ นี่มีได้เหรียญอะไรมานะครับ คลิปนี้เป็นเหรียญ2บาท 2 บาทสีเงินแล้วก็สีทองนะครับ แบบปกติ ดูแค่ปีพศ ขายได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวเทออกมาก่อนดีกว่า เพราะว่าเหรียญมันค่อนข้างจะหนักนะครับ นี่นะครับ วันนี้วันที่ บันทึกคลิปวันที่ 23 ตุลาคมนะครับ 23 ตุลาคมนะครับ บันทึกคลิปประมาณ ทุ่ม 45 นาทีนะครับ ระหว่าง <laughs> จังหวะ เหมือนประมาณว่า ขณะที่เผยแพร่คลิปนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้เผยแพร่คลิปเมื่อไหร่นะครับ ของในนี้ ในคลิปของตรงหน้าเพื่อนๆอันนี้อาจจะขายหมดแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะของมาแล้วผมจะไปขายก่อนนะครับ ส่วนการรีวิวเหรียญอัปโหลดคลิปทางช่อง Saranrom Coin Channal อ่ะคือมันจะมีคิวปล่อยคลิปอยู่นะครับ ผมมีคลิปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ทยอยปล่อยนะครับ ก็บางคลิปก็เหมือนกับยังไงอ่ะไม่ได้อัปเดตนะครับ ไม่ได้อัปเดตวันต่อวันนะครับ บางคลิปก็เหรียญมาวันที่เหมือนมาวันที่ 23 วันเนี้ยเหรียญเข้า 23 อาจจะได้เผยแพร่คลิปวันที่ 24 25 ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับ เหรียญที่ได้มาวันนี้นะครับ มีทั้งซื้อมาแล้วก็มีเพื่อนฝากมาขายนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนสีเงิน สีเงินผมก็บอกอยู่แล้วนะครับ สีเงินผมรับซื้อแค่ปี 50 นะครับ มีลูกค้าสั่งมาที่ผมขายได้ ผมเน้นรับซื้อเหรียญที่แบบ ขายได้เลยขายได้เร็วนะครับ เพราะว่าผมเน้นซื้อมาขายนะครับ อันนี้ปี 50 นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือผมซื้อมานะครับ ถ้าใครมีก็เก็บไว้เยอะๆนะครับ แล้วส่งมาขายได้นะครับ สีเงินปี 50 สภาพผ่านการใช้งานนะครับ รับซื้อ เหรียญละ 6 บาทนะครับ แต่ถ้าใครมีเป็นหลอด ไม่ผ่านการใช้งานก็ถ้าเป็นปี 50 น่ะ หลอดหลายพันนะครับ 3,000 4,000 5,000 นะครับ ต้องลองดูสภาพหลอดก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปี 50 นะครับ ถุงละ 100 เหรียญ ได้มา 1 ถุง 2 ถุง 3 ถุง 4 ถุงนะครับ อันนี้คือได้มาก็คือไม่ต้องลงขายเลยนะครับ ทักให้กับ คนที่สั่งไว้เลยนะครับ เพราะว่าเขาสั่งกันมาเยอะนะครับ ผมรับซื้อเยอะนะครับ อันเนี้ยนี่นะครับ นี่ครับปี 50 นะครับ แล้วก็สีทองที่ผมรับซื้อนะครับ ผมจะรับซื้อแค่ปี 51 นะครับ เนี่ยปี 51 นะครับ อันนี้ปี 51 1 ถุงนะครับ ปี 51 ผมรับซื้ออยู่นะครับ เหรียญละ 4 บาทแค่นั้นเองนะครับ รับซื้อเหรียญละ 4 บาทนะครับ แล้วก็ถุงเนี้ย ถุงนี้ 100 เหรียญผมขายออก ถุงละ 500 นะครับ อันเนี้ยคือที่ผมขายอยู่ประจำก็ขาย 500 ส่วนปี 50 ถุงเนี้ย100 เหรียญอ่ะ ผมขายออก800 นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครจะซื้อนะครับ กดติดตามช่องผู้ชายขายเหรียญไว้นะครับ ผมจะไปลงขายในช่องนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าได้เหรียญมาผมจะไปขายช่องนั้นก่อน เหมือนเหรียญได้มาวันนี้วันที่ 23 ก็จะไปขาย ช่องผู้ชายขายเหรียญวันที่ 23 เลยนะครับ แต่ว่าอาจจะได้เผยแพร่ช่องสลานลมวันที่ 24 25 นะครับ อันนี้ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อเหรียญอยากอัปเดตเหรียญเร็วๆอ่ะ ติดตามช่องผู้ชายขายเหรียญไว้นะครับ ผมจะไปขายเหรียญช่องนั้นนะครับ ของได้มาแล้วผมก็จะไปขายเลยนะครับ นี่นะครับ ปี 50 ปี 51 ปี 51 ซื้อเหรียญละ 400 เอ้ยไม่ใช่ ขออภัยครับ เหรียญละ 4 บาท ถ้าเหรียญละ 400 นี่ผมเจ๊งเลยนะครับ เพราะผมขายออกถุงละ 500 นะครับ ปี 51 รับซื้อเหรียญละ 4 บาทนะครับ เมื่อกี้พูดผิดนะครับ ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ฟังให้ครบถ้วน ฟังให้จบนะครับ เอาชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีเงินปี 50 สภาพผ่านการใช้งาน รับซื้อเหรียญละ 6 บาทนะครับ แล้วก็ สีทองปี 51 นะครับ รับซื้อเหรียญละ 4 บาทนะครับ สีเงินอาจจะมีโอกาสปรับขึ้นในอนาคต อาจจะซื้อ 6.50 บาท ช่วงนี้ก็อยากให้เก็บกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมรอดูกระแสก่อนนะครับว่า ปรับขึ้นได้ไหมนะครับ ความต้องการของ FC นักสะสมยังเยอะอยู่ไหมนะครับ ส่วน 2 ถุงนี้นะครับ เป็นปี 57 นะครับ ปกติปี 57 ผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ปัจจุบันที่ทำคลิปตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้คือเพื่อนฝากมาขายนะครับ อันนี้คือเพื่อนผมฝากมาขายนะครับ ผมก็จะมาลองขายดูนะครับ ขายออกก็น่าจะประมาณถุงละ300 บาทนะครับ ถุง 100 เหรียญขาย 300 บาทนะครับ ปี 57 ก็อย่างที่กล่าวมานะครับ ใครสนใจก็ต้องไปติดตามช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลงขายเลยนะครับ ปี 57 นะครับ ก็ปี 57 ก็ผลิตน้อยนะครับ สีทองอ่ะ ที่หายากจริงๆอ่ะ ปี 51 หายากที่สุด แล้วก็หายากรองลงมาก็คือปี 57 นะครับ ก่อนหน้านี้ มีการเผยแพร่ข้อมูลการผลิตที่ผิดนะครับ ในโซเชียลต่างๆ เผยแพร่บอกว่าปี 57 ผลิตน้อยกว่าปี 51 อันนั้นไม่ใช่นะครับ ปี 51 ผลิตน้อยกว่านะครับ อันนี้อันดับ อันนี้หายากกว่า อันนี้หายากอันดับที่2นะครับ ปี 57 นี่นะครับ พอดีมีแต่เป็นถุงนะครับ ผมไม่ได้เอาเหรียญเป็นตัวเหรียญมาให้ดูปีพศนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญ2 บาทที่ได้เข้ามาวันนี้นะครับ ก็ซื้อเรื่อยๆนะครับ ใครมีก็ ส่งรูปมาดูนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรายการ2 บาทรายการเดียวอ่ะ แนะนำให้เก็บให้ได้เยอะๆนะครับ50 เหรียญ100 เหรียญ200 เหรียญหรือเป็นพันเหรียญก่อนนะครับ แล้วค่อยส่งมาขายมัน จะคุ้มค่าจัดส่งกว่านะครับ หรือว่าถ้าเกิดช่องผมซื้อถูกนะครับ เพื่อนๆก็ลองสอบถามหลายๆช่องนะครับ สอบถามหลายๆช่องที่เขาซื้อจริงนะครับ ช่อง YouTube มีหลายประเภทนะครับช่องที่ซื้อจริงกับช่องที่มารีวิว เหมือนทำช่องมารีวิวอ่ะ ผมเคยเข้าไปดูบางช่องเขาก็ไม่ซื้อนะครับ แต่ทำราคาซะเสียเลยนะครับ เหมือนแบบเนี้ยเหมือนปี 50 ทำราคา ในกลุ่มทำราคาบอกว่าขายกันเป็น หลักสิบหลักร้อยอะไรแบบเนี้ยนะครับ เขาพูดออกมาว่าราคาหลักสิบหลักร้อยแต่เขาก็ไม่ซื้อนะครับทำคลิปแบบ โยนภาระไว้ให้คนช่องที่ซื้อจริงอ่ะ <laughs> นะครับ ก็คือรีวิวก็ฝากนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าแวะมาดูช่องผมก็ทำคลิป ศึกษาข้อมูลในกลุ่มซื้อขายจริงๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะ พูดอะไรอยากจะใส่ราคาเท่าไหร่ก็คิดเองเออเองนะครับ มันมีผลกระทบนะครับ คนติดตามบางทีก็ หลักพันหลักหมื่นนะครับ ท่านเป็นสื่อเผยแพร่ให้ข้อมูลผิดๆอ่ะ มันก็ผิดอยู่แล้วนะครับ ก็พยายามหาข้อมูลนิดนึงนะครับ เหรียญราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ อย่าบอกว่าไม่รู้นะครับ มาทำ YouTube ไม่รู้ไม่ศึกษาข้อมูลไม่ได้นะครับ มันกระทบหลายฝ่าย มันกระทบแบบ กระทบทั้งคนดู เหมือนกับการให้ความหวังคนดูนะครับเหมือนที่ผมบอกตอนต้นคลิปอะดูคลิปช่องไหนส่งไปขายช่องนั้นท่านดูคลิปเหมือนบางคลิปเขาบอกว่ารับซื้อเหรียญละ10เหรียญละ20บาทเนี่ยท่านส่งไปขายช่องนั้นเลยนะครับไม่ใช่ว่าส่งมาขายช่องผมพอผมบอกว่าผมซื้อเหรียญละ6บาทแล้วมาด่าผม ก็ไม่ถูกนะครับ ก็ไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกทั้งท่านนะไม่ถูกที่มาด่าเพราะว่า ท่านไม่ได้ดูคลิปช่องผมนะครับดูคลิปช่องไหนก็ขายช่องนั้นนะครับง่ายๆ นะครับ <laughs> อันนี้ก็ฝากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันปัญหามันเกิดทุกวันนะครับ ส่งรูปเหรียญที่ไม่ได้รับซื้อมานะครับแล้วก็อ้างอิงช่องอื่นนะครับท่านไม่ต้องอ้างอิงช่องอื่นนะครับท่านส่งไปขายช่องนั้นเลยนะครับ ก็ง่ายๆนะครับก็ได้ลดเวลาการตอบข้อความการตอบการให้ข้อมูลของช่องผมด้วยนะครับผมคุยได้นะครับถ้าคนที่คุยรู้เรื่องนะครับคนคุยไม่รู้เรื่องผมก็บล็อก ผมไม่คุยนะครับผมไม่เป็นคนที่ไม่ชอบเสียเวลากับอะไรที่มันไม่เป็นเรื่องนะครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวให้ดูว่ามีเหรียญเข้ามานะครับก็ซื้อจริงนะครับ นี่นะครับ แต่ราคาอาจจะไม่สูงเท่ากับ ช่องที่เขาเป็นนักวิชาการ YouTube นะครับคือเขาไม่ได้ซื้อเขาเป็นนักวิชาการเขามาให้ข้อมูลแบบ แพงๆอ่ะนะครับสร้างภาระให้ช่องอื่นอะไรประมาณนั้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้อันนี้คือขายได้จริงนะครับขายได้เลยผมซื้อจริงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ